8ครับไม่ใช่18นะพูดเล่นครับครับ28ครับบวกอีก10
เออ
ปีครับครับผม
ปีนี้เป็นยังไงบ้างเป็นปีที่ดียังไงบ้างคะ
เป็นปีที่ดีทุกปีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือไม่ก็ไม่วันไหนๆแล้วก็จะมองบวกอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่ถาโถมเข้ามาหาเราเราก็จะแบบว่า คิดแก้ปัญหาด้วยวิธีการบวกๆครับผม
ค่ะไปทำบุญอะไรมาหรือเปล่าเมื่อเช้า
กิจกรรมอะไรบ้างหรือยัง
อะไรนะฮะ
มีกิจกรรมทำบุญอะไร
ทำบุญมาแล้วครับคือมีโอกาสช่วงหนีน้ำท่วมกลับไปที่อุดรก็เราก็จะเป็นเจ้าภาพไปสวดอภิธรรมศพ ของหลวงพ่อที่บ้านท่าน มรณภาพไปใช่แล้วก็เป็นเจ้าภาพทำวัดเย็น แล้วก็ไปมอบทุนให้เด็กเด็กเด็ก เด็กเด็กยากจนแถวบ้านครับผม
แล้ว
ปีนี้มี plan อะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
คงไม่นั่นแหละครับคือพิเศษที่สุดแล้วคือมีโอกาสได้กลับบ้านแล้วก็ไปทำบุญแต่ว่า plan พิเศษตอนนี้คงน่าจะยังไม่มีเพราะว่า ละครเวทีก็หนักแล้วเหมือนกันครับ
มีของขวัญอะไร
มีเพื่อนๆโทรมา Happy Birthday เยอะแยะ
เยอะมาก
เออ
เยอะมากปีนี้ต้องเป็นปีที่แบบว่า เยอะกว่าทุกปีเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เออเป้ยล่ะครับ
เขาก็ไม่ได้โทรมาไม่ได้โทรมา
ความพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหม
เหมือนจะยังไม่มีนะฮะไม่มีครับไม่มี
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
<laughs> ของขวัญให้ตัวเองน่าจะเป็นนี่แหละครับละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับผมแล้วก็จะมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับ ผู้ชมทุกๆคนด้วยเหมือนกันครับ
อายุ28แล้ววางแผนชีวิตตัวเองยังไงบ้างต่อไปอะไรเงี้ย
วางแผนชีวิตตัวเองยังไงบ้างก็ อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็สร้างฐานให้มั่นคงแล้วก็ตั้งใจทำงานผู้ใหญ่มอบหมายอะไรมาแล้วก็ ทำทุกอย่างให้เต็มที่ ครับผมเฮ้ยแต่ว่าลืมบอกว่าปีนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดเมื่อวานซ้อมละครเวที ก็จะทุกๆปีแฟนคลับก็จะมาอยู่แล้วก็เซอร์ไพรส์มากแล้วปีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วย
โอ้
มารออยู่ข้างล่างละครเวทีรออยู่ข้างล่างตรงเขาเรียกอะไรตรงคนที่จะรอขึ้นมา เซอร์ไพรส์มากแล้วก็โอ้โหน่ารักมากเมื่อวานแบบครับ
ประทับใจ
ดีครับประทับใจมาก
ให้พรคุณพ่อคุณแม่ให้พรไง
ยังไม่ได้ให้เลยเพราะว่าเมื่อวานก็เหนื่อยกลับไปแล้วก็นอนครับเดี๋ยววันนี้ก็รีบกลับไปหาท่านจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ยังไม่ถึงวันเกิด
อืม
จริงๆคือวันนี้คือวันเกิดจริงๆครับ อืม
ก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วปีนี้
ใช่ครับ
อย่างเราหลายคนพออายุเริ่มแบบเหมือน ดูแลตัวเองได้
เยอะแล้วครับ ครับผม
ใช่
นั่นแหละ
ก็จะแบบเหมือนวางแผนทำธุรกิจอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อาก็มองไว้ครับมองคือจะไปเปิดร้านอาหารกับเพื่อนที่ขอนแก่น
อืม
อยู่ครับจริงๆมองไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่าเรายังไม่พร้อมสักทีเรายังแบบมีอะไรแบบ คล้ายๆคล้ายๆกับติดขัดหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อืมมองเป็นแบบไหนอะไรไว้พี่ร้านอาหาร
ครับ ก็จะเป็นร้านคือเพื่อนผมคนนี้เขาจะลงพื้นที่พวกนี้อยู่แล้วเขาจะทำวิจัยเกี่ยวกับร้านพวกนี้อยู่แล้วไงครับเขาเคยแบบทำมาแล้วด้วย ก็จะน่าจะเป็นร้านประมาณ ร้านนั่งชิลแล้วก็เล่นดนตรีกันเองเพื่อนผมเป็นนักดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จะร่วมหุ้นกี่คน
ตอนนี้ดูไว้3 คนครับ
อืมจะได้เลิกเปิดอะไรเมื่อไหร่ปีหน้าหรือยังไง
จริงๆมัน กะเริ่มทำเรื่อยๆแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ลงแบบเต็มๆสักทีเพราะตัวผมเองก็ยังไม่ว่างด้วยแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
อ่า
สาวๆแล้วก็ตอนนี้เป็นไง
ภาษาก็ปกติ
เออมีเป็นปกติ
ปกติ อะไรนะฮะ
มีเป็นปกติ
<laughs> ก็ปกติครับก็ปกติก็ไม่มีอะไรพิเศษมากมาย
มีคุยคุยอะไรกับใครเป็นพิเศษไหม
ไม่มีครับก็คุยเป็นเพื่อนธรรมดาครับ
ดูเขินๆเนาะ
เออตอบดีนะตอบดี
<laughs> จริงๆคือมีคุยตามภาษา
ครับ ครับก็มีบ้าง
แต่ว่ายังไม่ถูกใจใครเป็นพิเศษหรือยังไง
น่าจะยัง เราน่าจะยังไม่มีเวลาครับตอนนี้เรายังแบบ
อืม
ยุ่งๆอยู่หลายๆอย่างด้วยครับ
ส่วนมากเป็นคนนอกวงการหรือในวงการ
มันไม่ใช่ส่วนมาก <laughs> ไม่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 
ทั้งหมด
ก็คุยเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนในวงการก็มีเยอะนอกวงการก็มีเหมือนกันครับ
เรียกว่ายังไม่พร้อมจะ ลงหลักกับใครหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น่า น่าจะยังประมาณนั้นนะ
แล้วเรื่องงาน
ครับ เรื่องงานตอนนี้ก็มีอันนี้แหละอันเดียวเลยครับผมแล้วก็ หลังจากนี้คงมีละครจริงๆจะมีละครซ้อนกัน กับละครเวทีแล้วผมกลัวมันแบบ สุขภาพร่างกายไม่ไหวก็เลย เล่นเล่นละครเวทีอย่างเดียวครับ จริงๆผมไม่ได้กลัวหรอกจริงๆให้ผมมาก็รับได้แต่ว่าพี่บอยเขาไม่ยอม
ก็เลยตัดไปก่อน
ครับ
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ